สีทิศทั่วไทย
ผลสด ก็มีทั้งสองฝั่ง เราก็มีทั้งสองอย่างเลยนะครับตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามันวิกฤตกันหมดนะครับ ก็เหมือนทำให้เราทรงๆตัวประคองไว้แต่พอโควิดเริ่มซาไปเนี่ยตลาดเริ่มกลับมาแล้วทั้งต่างประเทศ ถ้าเป็นในฝั่งผลสดเนี่ยคือต่างประเทศเราก็ส่งในข้างๆบ้านเราอยู่แล้วกัมพูชา <coughs> ลาวเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีออกไปอยู่แล้วนะครับส่วนแปรรูปเนี่ย ก็เริ่มมีแม้กระทั่งดูไบเองก็เริ่มนำเข้าของเราเริ่ม sign contract จีนเองก็ เข้ามาเซ็นสัญญาแล้วนะครับเพื่อที่จะรองละทีนี้หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องวางแผนที่จะเตรียมขยายแปลงปลูกเพื่อที่รองรับการแปรรูปโดยเฉพาะเลย ครับ
พอดีเห็นลุงนุพูดถึงการจำหน่ายผลสดนะครับ
ครับ
ตอนนี้โดย กฎหมายโดยอะไรของไทยเราเนี่ยเปิดแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เรียกว่าหมายถึงการส่งออก
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือตอนนี้ต้องบอกว่าอินทผลัมเนี่ย ผลสด เนี่ยของไทยเนี่ย ถ้าคือเราพยายามผลักดัน เข้าจีนเพราะเรามีลูกค้าจีนที่ต้องการจะนำเข้าผลสด ไปทำตลาดในจีนเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่แล้วเลยแต่ทีเนี้ยพอลูกค้าเราเนี่ยเอาอินทผลัมทดลองเอานำเข้าจีนแบบถูกต้องเนี่ย มันไปติดเรื่องข้อกำหนดว่าอินทผลัมอ่ะ ไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list รายชื่อผลไม้
อืม
ของไทยที่จะเข้าจีนได้ตามข้อกำหนดของศุลกากรและก็
ครับ
กรมวิชาการเกษตรของเขา
ครับ
มันมีแค่22ชนิดนะฮะของไทยที่เข้าจีนได้
อ๋อฮะ
ตอนนี้ก็เราก็เลยผลักดันที่จะทำกระทรวงเกษตรเองกับกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเองเนี่ยกรมวิชาการเกษตรก็ทำเรื่องเพื่อที่จะยื่นขอ ให้อินทผลัมเป็นชนิดที่23ที่จะเอาเข้าจีนได้แต่ในส่วนของประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียอันนี้เราเอาเข้าได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่
นอกจากอินทผลัมที่เราเห็นอยู่นะฮะช่วงกลาง ลุงนุครับ
โอเค
ช่วงกลางระหว่างต้นเนี่ยฮะลุงนุลงอะไรไว้เนี่ยครับ
คืออันนี้เป็นต้นอบิ
อบิวครับ
วไต้หวัน
ฮะ
คือตัวนี้เป็นพืชที่ผม เรียกว่า คือโดยส่วนตัวผมจะหาพืชใหม่ๆ
ครับ
ที่ไม่เหมือนใครครับแล้วก็เทรนสุขภาพตลอดเพื่อที่จะมาทดลองปลูกอินทผลัมก็เช่นเดียวกันอินทผลัมมันเป็นตัวแรก
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ทำจนประสบความสำเร็จแต่ทีนี้ผมก็มองเห็นอบิวนี่แหละครับอบิวที่ยังไม่เคยปลูกในบ้านเราลูกเหลืองๆนะฮะ
ใช่ผมเคยชิมแล้วอร่อยมาก
อร่อยทีนี้ ผมทดลองปลูกทั้งที่แจ้งหมายถึงว่าที่โล่งปกติ
ฮะ อ๋อแล้วก็ปลูกแซมอย่างนี้เลย
แล้วก็ที่ในนี้คืออารมณ์เหมือนทุเรียนนะครับคือเขาต้องมีร่มเงาก่อนเนี่ยปรากฏว่าในที่โล่งเนี่ยมัน
อ๋อ
ไปไม่ไหวในสภาพอากาศแบบเมืองกาญนี้
ใบไหม้เลยใช่ไหมอ๋อครับ
ใบไหม้ในความชื้นต่ำๆแบบนี้แต่พอไปอยู่ในร่ม
กลับดี
ในดงอินทผลัมเนี่ย เขาโอเคฮะเขาอยู่ได้
อ๋อครับ
แล้วก็แตกอะไรโอเคอยู่นะครับก็เลยจะทดลองอันนี้คือเราทดลอง
ทำไมถึงมองปลูกอบิวครับ
ผมว่าอาบิวเนี่ยหนึ่งมันแปลก
ฮะ
ใหม่ไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
ในบ้านเราใครทำก่อนก็จะได้เปรียบแหละถ้าทำแล้วได้ผลผลิต
อืมฮึ
แล้วจริงๆแล้วผมมีตลาดอยู่แล้วตลาดที่รับผลไม้แปลกๆผลไม้สุขภาพเนี่ยเรามีอยู่แล้ว เรามีที่ส่งอยู่แล้วแล้วก็
อืมครับ
เราก็เลย สนใจตัวนี้แล้วก็เรื่องข้อมูลทางโภชนาการเขาก็ยอดเยี่ยมด้วย
อ๋อฮะ
แล้วผมเองชอบส่วนตัวก็คือได้ทานแล้วมันรู้สึกชุ่มเย็นอ่ะ แก้กระหาย
มันเหมือนลอนตาลอ่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อร่อย
อร่อยมาก
แล้วที่สำคัญตะกร้ามีผลกับการเติบโตไหมครับ
ไม่มีครับคือตะกร้า <laughs> ผมครอบไว้กันเพราะลูกน้องบางทีแปลงอินทผลัมเราตัดหญ้า 100%
อ๋อเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นตัดหญ้าแล้วมองไม่เห็น
ให้เขาเห็นนิดนึง ใช่ครับ
เดี๋ยวจะขาดไป
ในต้นเล็กๆครับ
ครับนึกว่าเอาไว้ป้องกันอะไร
ครับ
นะครับทีนี้ อินทผลัมเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ย ขยายพันธุ์ยังไงได้บ้าง
อินทผลัมเราจะขยายพันธุ์ด้วย ถ้าเชิงพาณิชย์เลยเนี่ยมันสองวิธีครับ
ครับ
ก็คือการแยกหน่อ คือเอาหน่อไปแยกเหมือนหน่อกล้วยถ้าในดงเนี้ยเราก็จะเห็นบางต้นยังมีหน่ออยู่
อืม ครับ
บางต้นนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าอันนี้เราแยกไปแล้ว
อ๋อก็คือเขามีหน่อทุกต้นแต่เราแยกออกไป
มีหน่อทุกต้น แยกไปแล้ว
มันก็จะมีแบบเนี่ยฮะต้นติดหน่ออย่างนั้นอยู่
อันนั้นก็จะมีหน่อ
ฮะ
นะครับ มีหน่อแล้วก็สามารถแยกไปปลูกได้
อันนี้ก็คือเป็นตัวเมียเหมือนต้นแม่เลย
อ๋อใช่ครับการแยกหน่อมันก็จะก๊อปปี้พันธุกรรมแม่มันเลย
อ่า
เหมือนเราแยกหน่อกล้วยไข่ไปปลูกมันจะไปเป็นกล้วยน้ำว้าไม่ได้
ครับ
มันก็จะเป็นกล้วยไข่อินทผลัมก็เหมือนกัน
อืม ครับ
แยกจากต้นแม่ที่เป็นตัวเมียมันก็เป็นตัวเมีย
ฮะ
พันธุกรรมก๊อปปี้เหมือนกันเป๊ะรสชาติทุกอย่างเหมือนกันแยกจากต้นตัวผู้ก็เป็นตัวผู้
ที่ อ๋อ
นะครับดังนั้น
ทีนี้ขนาดฮะขนาดที่ควรแยกออกจากแม่เนี่ยควรจะต้องใช้ต้นโตขนาดไหนครับ
จากประสบการณ์ผมนะไซส์ขนาดนี้กำลังดี
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้เลยกำลังดีแล้วก็ใหญ่กว่านี้ไม่ดีแล้วนะครับคือใหญ่มากๆเนี่ย พอแยกไปปลูกหนึ่งน้ำหนักเยอะเรายกไม่ค่อยไหว
อืม
สองเนี่ย ตายง่ายแต่ถ้าต้นแบบไซส์ประมาณนี้ฮะยกคนสองคนยกได้เนี่ยกำลังสวย
อืม ต้องทำให้เขามีรากต่างหากไหมครับ
ครับ ใช่ครับตอนก่อนแต่ทีเนี้ยไออันนี้เรายังไม่ได้ตอน
อ๋อ ครับ
ครับการแยกปลูกเนี่ยไม่จำคือตอนก่อนก็ได้หรือไม่ตอนก็ได้แต่ถ้าตอนก่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยสูงมาก
อื ม เพราะรากเขาจะเยอะขึ้นอ๋อครับ
ใช่ เมื่อแปลงด้านนู้นนะครับก็จะมีต้นที่เราแยกไปปลูก ที่ปลูกไปแล้ว
อ๋อ นั่นคือลูกของฝั่งนี้
ลูกของอันนั้นลูกของเชียงราย
อ๋อครับ
เชียงรายเอาจากอันนี้ไปปลูกเชียงรายแล้วจนที่นู่นได้ลูก
อือหือ
ก็เอามาปลูกที่นี่ต่อ
โอ้โหเยี่ยมเลยอะ
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นห่วงเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรไหมครับ
โรคและแมลงคืออินทผลัมมันก็จะมีถ้าเป็นแมลงเนาะเจ้าภาพหลักก็คือด้วง
ฮะเหมือนด้วงมะพร้าวอะไรเลยใช่ไหม
เลย ด้วงมะพร้าวด้วงแรดกับด้วงงวงนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็เป็นตัวศัตรูหลักเลยแต่เราก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเรา
ฮะ
เราพยายามศึกษาเทคนิควิธีที่จะกำจัดหรือว่าป้องกันน่ะจนมาถึงชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้ห่วงอะไร
เราไม่กลัวแล้ว
เรามีกับดักครับกับดักอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปดูกับดักด้วงนะ
อ๋อ ครับ
ฟีโรโมนเราก็ดักก็จะช่วยได้เยอะเยอะมาก
ครับ อืม
นะครับส่วนด้วงงวงเนี่ยเราก็ต้องคอย คือต้องบอกว่าสวนอินทผลัมเนี่ยเราจะมีเขาเรียกคนงานเนี่ยเขาจะเดินอยู่ตลอดเขาจะสังเกตเขาจะเห็นเขาจะได้ยินเสียง จะสังเกต
อ่าครับ
ตรงต้น ต้นที่โดนด้วงงวงเนี่ยคือด้วงงวงเราไม่เห็นข้างใน
ฮะ
คือเขาจะเจาะอยู่ข้างใน
อ๋อ
แต่ถ้าชำนาญเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยทรงใบเริ่ม เหี่ยวเริ่มมีปัญหาเนี่ยเขาจะดูออก
อ๋อครับ
ก็จะป้องกัน
แล้วแก้ไขยังไงฮะไอ้ด้วงงวงเนี่ยครับ
ถ้าด้วงงวงเนี่ยเราจะ เจาะสว่านเจาะรูตามตำแหน่งที่เขาโดนเจาะนะฮะเราก็จะดูว่าเราก็จะสืบค้นว่า
ฮะ อ๋อดูรูเจาะเข้าไปเลย
ตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงไหนที่เขากำลังเจาะ
ครับ
แล้วใช้หูฟังเราได้ยินเสียง เสียงเนี่ยเราก็จะใช้สว่านเจาะเข้าไปสว่านสัก4
อืม ครับ
หุ่นนะครับเจาะเข้าไปลึกๆเจาะเอียง45แล้วก็ใช้ยาพิโพนิล นะครับตระกูลพิโพนิลเนี่ยหยอด
อืม ครับ
เข้าไปตามรูเขาก็จะ ดูดซึมทำให้ตัวตาย
อืม
ส่วนใหญ่ตอนณขั้นตอนนั้นเราจะใช้หลังการเก็บเกี่ยว
ครับ
พอช่วงเก็บเกี่ยวช่วงแบบเนี้ยมันไม่มีหรอกครับแต่พอเก็บเกี่ยวเสร็จเราจะคลีนต้น คืออาบน้ำให้ต้นเลยเราจะดูทุก
พักต้นไปเลยอ่าครับ
อันแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยหลังเก็บเกี่ยวเสร็จประมาณอีกสัก2
ครับ
เดือนเนี่ย เราก็จะเคลียร์ถ้าต้นไหนเราเจอเราก็จะปฏิบัติการด้วยวิธีนี้
ครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยตอนที่เขาลูกกำลังสุกอย่างเงี้ยเราต้องให้ยังไงบ้างฮะ
ลูกช่วงนี้ก็คือช่วงเขาเรียกว่าช่วงเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับการให้น้ำให้ปุ๋ยน้ำต้องสม่ำเสมออยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็พอช่วงเก็บเกี่ยวอินทผลัมก็จะเป็นช่วงหน้าฝนช่วงกรกฎาสิงหาแบบนี้นะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ก็จะเข้าหน้าฝนน้ำก็น้อยหน่อยเพราะฝนก็จะตกอยู่
อืมฮึ
นะครับแต่จริงๆน้ำก็คือต้องสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญปุ๋ยเนี่ยก็จะต้องให้ทั้ง ทางดินนะครับทางดินรอบๆโคนต้นเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเป็นปุ๋ยสูตร เรียกว่าโยกหลังตัวหลังสูง
อืมฮึ
โพแทสเซียมสูงหน่อยนะครับ
แบบหวานนิดนึง
หวานนิดนึง
ครับ
แล้วก็ส่วนทางใบก็จะเป็นพวกธาตุรองธาตุเสริม ทั้งหมด
อืมครับ
ครับธาตุรองธาตุเสริมก็ขาดไม่ได้เลยอินทผลัม
ครับ คือเคยได้ยินว่าพอฝนมาปุ๊บเนี่ยผลไม้ต่างๆเนี่ย เขาก็จะ ความหวานน้อยลง
อ่า
ด้วยไนโตรเจนอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่
มันส่งผลถึงอินทผลัมไหมครับ
ส่งครับก็คือ อินทผลัมเนี่ยถ้าช่วง เนี่ยช่วงแบบเนี้ยใกล้ๆเก็บเกี่ยวลูกเหลืองๆแบบเนี้ยนะครับ ถ้าฝนตกคืนนี้ปุ๊บเนี่ย พรุ่งนี้เช้าเนี่ยรสชาติเขาจะอ่อนลง
ครับ
ถ้าฝนตกหนักนะฮะถ้าฝนตกหนักรสชาติเขาจะ
ฮะ
drop ลงไปหน่อยเนื่องจาก
อืม
ฝนที่ลงมาเนี่ยรากเขาจะดูดน้ำเข้าไปที่ลูกแบบอย่างรวดเร็ว
ครับ
ทำให้ความหวานในลูกเนี่ยก็จะเจือจางลง
อืม
นิดหน่อยแต่ผ่านไปสักวันเดียวก็ปกติครับ
อ๋อก็คือ
อ่า
เหมือนกับเขาคลีนตัวเอง
อ่า
คือดูดน้ำเข้าไปใช้หมดแล้ว
ใช่ครับ ใช้หมดละ
อ๋อความหวานก็กลับมา
ก็จะปกติครับ
อ๋อ
แต่ drop ไม่เยอะนะก็จะดูไม่ออกหรอกครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเองก็ขึ้นมาข้างบนกับลุงนุแล้ว นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้เห็นจริงๆว่าโอ้โห อารามมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาต ตอนนี้แดดร่มลมตกแดดร่มนะฮะลมตกละ
ครับ
ถอดหมวกให้เห็นหน้าเห็นตาชัดๆว่าระหว่างผมกับอินทผลัมใครจะผ่องกว่ากันนะครับลุงตอนนี้ทลายแล้วประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ถ้าอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก8-9 โล
โอ้โหท่านผู้ชม 8-9 โล
ครับประมาณนี้
ตะกี้ผมกินไปทลายเองแล้ว <laughs> เต็มท้องเลยนะครับวันนี้เราได้ความรู้ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอินทผลัมในปีที่ 15 ของวิศวกรมาทำการเกษตรนะครับคุณนุอนุรักษ์บุญลือที่เรามักจะเรียกกันว่าลุงนุนี่แหละครับลุงนุวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับลุง
ขอบคุณทุกท่านครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้ารอติดตามว่าเราจะพาท่านสัญจรไปที่ไหนกับรายการสี่ทิศทั่วไทยครับผม พี่น้องครับ ถ่ายไปชิมไป นะครับ ถือมาแค่ทลายเดียวนะ มือก็จะคว้าจะคว้าจะคว้าแล้วก็ปากก็เคี้ยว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 ครับ เผลอนิดเดียวดูสิ โอ้ยกินหมดทลายนึงแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมันทั้งหวานทั้งกรอบทั้งอร่อยเนี่ยฮะ บาฮีนะครับอินทผลัมของที่นี่ครับ WDP นะฮะ เป็นกลุ่มที่โอ้โห กลุ่มใหญ่เลยนะฮะปลูกอินทผลัมแล้วก็ที่นี่ ที่บ้านหนองขาวท่าม่วงเนี่ยฮะ มีโรงงานโอ้โหแปรรูปอะไรครบหมดเลย